สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกับคุณครูจอยนะคะ เรามาดูนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของแบบส่วนย่อยส่วนรวมจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ครั้งที่สองนะคะ รอบที่แล้วเราใช้แขนสองแขนใช่ไหมคะ ในการ แยกจำนวนส่วนย่อยส่วนรวม ส่วนรวมก็คือวงกลมใหญ่ส่วนย่อย ก็คือวงกลมเล็กสองวงกลม จำนวน ในสองวงกลมย่อยรวมกันได้เท่ากับจำนวนในวงกลมใหญ่นะคะ ส่วนย่อยสองส่วนย่อยเท่ากับหนึ่งส่วนรวม ก็คือส่วนย่อยนำมาบวกกันได้เท่ากับส่วนรวมหนึ่งส่วนนะคะ มารอบนี้เรามาดูสิคะว่า ครูจะมีอะไรเอ่ย มีตุ๊กตาหมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มีตุ๊กตาหมีทั้งหมด สิบห้า ตัว ใช่ไหมคะ มีตุ๊กตาหมีทั้งหมด สิบห้า ตัวเหมือนกันเลย ครูจอยแยกตุ๊กตาหมีออกมา ส่วนรวมของครูจอยก็คือมีตุ๊กตาหมีทั้งหมด สิบห้า ทีนี้ครูจอยอยากนำมาแยกออกมาสิคะว่า สิบห้า สามารถแยกออกมาเป็นอะไรรวมกับอะไรได้บ้าง ก็คือ อะไรบวกกับอะไรได้บ้าง ซึ่งจำนวน สิบห้า เราสามารถแยกออกมาเป็นการบวกหรือแบบส่วนย่อยส่วนรวมความสัมพันธ์แบบนี้ได้หลายแบบเลย ครูจะยกตัวอย่างไม่เท่าไหร่นะคะ ที่เหลือให้นักเรียนลองไปฝึกทำดูนะคะ มาดูสิคะว่าครูจอยจะแยกออกเป็น ส่วนย่อย ฝั่งละเท่าไหร่นะคะ ตุ๊กตาหมีตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เต็มแล้วครูจะเอามาไว้อีกฝั่งหนึ่งดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมคะ ตุ๊กตาหมีจากเดิม มีทั้งหมด สิบห้า ตัวครูจะแยกออกมาเป็นสองกอง เป็นสองฝั่งนะคะ ฝั่งหนึ่งครูจะให้เป็นสิบตัว อีกฝั่งหนึ่งก็คือห้าตัว เราสามารถเขียนในรูปแบบ ของความสัมพันธ์อีกแบบหนึ่งได้ เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือ ส่วนรวมเป็น สิบห้า เกิดจากอะไร เกิดจาก สิบ รวมกับ ห้า หรือ สิบ บวก ห้า ได้เท่ากับ สิบห้า ก็คือส่วนย่อยที่หนึ่งก็คือ สิบ ส่วนย่อยที่สองก็คือ ห้า สิบ รวมกับ สิบห้า เป็น อ่ะ สิบ รวมกับ ห้า เป็น สิบห้า นะคะ มาดูอีก ครูจอยมีอะไร ตุ๊กตามีเหมือนเดิมเลย สิบห้า ตัวเท่าเดิมเลย แล้วเรามาแยกออกดูสิคะว่าครูจอยจะแยกรอบนี้จะแยกตุ๊กตาหมีออกเป็นฝั่งละเท่าไหร่ เพื่อนำมารวมกันแล้วได้จำนวนเต็มสิบห้าเหมือนเดิมหนึ่งนะคะสองส่วนย่อยที่หนึ่งครูจะให้เป็นสองแล้วนะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ส่วนย่อยที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมคะรอบนี้ครูจอยแยกเป็นเก้ากับหก อ่ะเวลาเราเขียนเหมือนกันเลยส่วนรวมก็คือสิบห้าส่วนย่อยที่หนึ่ง เก้าส่วนย่อยที่สอง หก ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะเด็กๆสังเกตนะส่วนรวมก็คือจำนวนเต็มทั้งหมดเกิดจากส่วนย่อยสองส่วนเอามารวมกันหรือการเอามารวมกันคือเอามาทำอะไรกันคะบวกกันนะคะะมาดูครูจอยใช้ตุ๊กตาหมีสิบห้าตัวเหมือนเดิม นะคะสิบห้าตัวเหมือนเดิมรอบนี้เราแยก ได้อีกไหม เมื่อกี้เราแยกไปแล้วสองแบบแบบทีนี้เรามาแยกดูอีกสิคะว่าสิบห้าเราสามารถแยกเป็นแบบอื่นได้ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้าแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ารอบนี้ครูจอยแบ่งออกเป็นแปดกับเจ็ดเห็นไหมคะตุ๊กตาหมีแปดตัวตุ๊กตาหมีเจ็ดตัวก็จะรวมกันได้เป็นตุ๊กตาหมีทั้งหมดสิบห้าตัวเราสามารถนำมาเขียนในความรูปแบบของความสัมพันธ์ได้เป็น สิบห้าเกิดจากอะไรคะเมื่อกี้เราแยกอะไรแปดกับอะไรคะ แปดกับเจ็ดเห็นไหมคะแปดรวมกับเจ็ดได้เท่ากับสิบห้านะคะ เอาครูจอยใช้ตุ๊กตาหมีเหมือนเดิมเลยตุ๊กตาหมีสิบห้าตัวเหมือนกัน นะคะ อ่าแยกออกเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่ารอบนี้ครูจอยใช้แยกเป็นหกกับเก้า หกกับเก้ารวมกันเป็นสิบห้าเหมือนกันนะคะเรามาเขียนอีกรูปแบบหนึ่งก็จะได้เป็น สิบห้าแยกออกเป็นหกกับเก้าก็คือหกรวมกับเก้าได้เท่ากับสิบห้านะคะ อ่ะมาดูอีกอันนึงตุ๊กตาหมีเหมือนเดิมครูจอยใช้ตัวเลขก็คือสิบห้าเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นตัวเลขหนึ่งตัวเราสามารถแยกออกมาเป็นส่วน ย่อยส่วนรวมได้หลากหลายรูปแบบนะคะหลากหลายจำนวนหลากหลายวิธีการหลากหลายครั้งนะคะที่เราใช้เกณฑ์การแยกที่ต่างกันนะคะรอบนี้เราจะใช้ตัวเลขอะไรบ้างเอ่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบ เห็นไหมคะ รอบนี้ครูจอยใช้ ส่วนย่อยก็คือห้า กับสิบ ห้ากับสิบก็รวมกันเป็นสิบห้าเหมือนเดิม เรามาเขียนในรูปของ รูปแบบ สิบห้า เกิดจากอะไรคะ ห้า รวมกับสิบเป็นสิบห้า เพราะฉะนั้นเด็กๆจำไว้นะ หนึ่งตัวเลขหนึ่งตัวจำนวนส่วนรวมหนึ่งตัว เราสามารถแยกออกมาเป็นส่วนย่อยในการบวกได้มากกว่าหนึ่งแบบ นะคะ อย่างสิบห้าอาจจะได้ห้าบวกห้ารวมกับสิบนะคะ สิบห้าแยกออกมาเป็นห้ากับสิบ สิบกับห้าก็ได้ใช่ไหมคะ เจ็ด กับแปดก็ได้ หรือแปดกับเจ็ดก็ได้นะคะ ได้หลากหลายรูปแบบเลย เด็กๆฝึกทำฝึกปฏิบัติบ่อยๆนะคะ แล้วเด็กๆจะได้ทำได้คล่องแล้วเราจะจำได้นะคะ พบกันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ